กันจดหมายฉบับสุดท้ายนะคะ มาจากคุณผู้หญิงที่อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ เขียนมาเล่าว่าอย่างนี้ค่ะ บอกว่าตัวเองอายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนแฟนอายุ สี่สิบหก ปี
อืม
คบหากันมา ห้า ปีเต็ม ดิฉันน่ะอยากมีลูกอยากมีครอบครัวกับเขาที่ผ่านมาท้องถึง สาม ครั้งเขาก็พาไปทำแท้ง
อืม
โดยให้เหตุผลว่าเขาอายุมากเกินไปและยังมีปัญหาหนี้สินอีกมาก รวมทั้งเรื่องบนเตียงก็ไม่ค่อยมีความสุข ตัวดิฉันเองก็เก็บความเจ็บปวดไว้ข้างใน ไม่แสดงออกให้เขาเห็น เคยพูดกันตรงๆ แต่ไม่ดีขึ้น พอระยะหลังก็เลยไปแอบคบผู้ชายต่างชาติคนหนึ่งเข้ากันได้ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องบนเตียง แต่เขาไม่รู้ว่าดิฉันมีแฟนอยู่แล้ว
อืม
แล้วแฟนก็เป็นคนใจร้อนพกปืนด้วย
โอ้
เคยหนีเขาก็ตามหาจนเจอ เคยพูดกับเขาทีเล่นทีจริงว่าตอนนี้มีคนที่รวยและนิสัยดีต้องการแต่งงานกับดิฉัน แฟนดิฉันเขาก็บอกว่าไปได้ถึงไหนยังไงก็ไม่พ้นเขา
อืม
ถ้าหากดิฉันอยู่กับเขายังไงก็ไม่มีวันได้แต่งงานด้วยแน่ เพราะเขาให้เหตุผลว่าสิ้นเปลือง ดิฉันเข้าใจเหตุผลแต่จะมีวิธีอย่างไรบ้างคะ ดิฉันก็อยากมีชีวิตคู่ที่มีความสุขจริงๆ ไม่อยากจมปลักอยู่กับชีวิตคู่ที่เหมือนตายทั้งเป็นอย่างนี้
ฟังดูชีวิตคู่รายนี้ตอนนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีความรักแบบพัฒนาการนะครับมันอยู่ด้วยพันธนาการนะ
ครับ
อืม
เออใช่ใช่
แล้วก็ผู้หญิงก็อายุเพิ่งจะยี่สิบหกก็คบกันมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเอ๊ะฟังดูแล้ว
ค่ะ ห้าปีที่แล้ว
ห้าปีห้าปี
ก็ตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่
นะซึ่งเรียกว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นชีวิต
ค่ะ
ใช่ใช่
วัยสาว ฟังดูอย่างนี้คิดว่าเขาอยากจะอยากจะใช้ชีวิตคู่กับคนนี้หรือว่าอยากจะเลิกหรืออยาก
อยากจะ
น่าจะอยาก
อยากจะ
จะแยก
ชิ่งนะอ่ะอยากชิ่งใช่
เลิก อยากจะเลิกแต่กลัวไง
เนาะ
เพราะว่าใจร้อนแล้วพกปืนด้วย
ผู้ชายอายุกว่ามากกว่า
ครับ
มากกว่า
ยี่สิบ
โอ้
ด้วย
ปีแล้ว
ยี่สิบปี
ควบคุมไว้ทุกอย่างเลย
เป็นผู้ใหญ่แล้วมีอาจจะมี
รายนี้เนี่ยนะฮะถ้าเป็นต่างประเทศในยุโรปหรือในอเมริกาซึ่งกฎหมายเขาเคร่งครัดแล้วก็ในเรื่องของเอ่อสวัสดิการสังคมการช่วยเหลือทางสังคมเขาเขาเขาเข้มข้นเข้มแข็งเนี่ยต้องบอกว่ามีองค์กรที่ช่วยเหลือผู้หญิงอย่างนี้เยอะ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งกฎหมายที่เข้มแข็งแต่ในเมืองไทยเนี่ยเอ่อเรื่องของการช่วยเหลือนี้ยังยังไม่เข้มแข็งแล้วก็กฎหมายเราก็เอ่อเรียกว่าไม่สามารถเอาผิดเอาจริงได้เนี่ยเอ่อสังคมไทยเป็นสังคมที่ใช้อำนาจ
อืม
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ใช้อำนาจ
อืม
ใช่ไหมแล้วผู้หญิงจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ด้วยความกลัว
อืม
นะแต่ท้องสามครั้งก็ให้ไปทำแท้งหมดแล้วก็ไม่จัดพิธีแต่งงานด้วยความเหตุผลในเรื่องเศรษฐกิจซึ่งผมคิดว่าเป็นข้ออ้าง
ค่ะ
นะครับก็ เอ่อ ถ้าตอบแบบว่าในสังคมไทยนะถ้าผู้ชายใช้การขู่ด้วยคำข้ออ้างหรือว่าอะไรต่างๆเราจะต้องหาคนที่มาปกป้องที่มีอำนาจมากกว่า
อืม
อืม
ก็คือถ้าเธอทำฉันอย่างนี้ฉันก็มีคนที่สามารถเอาอะไรกับเธอได้ได้ได้สะสม
อืม อืม
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแล้วรายนี้เนี่ยที่ดีที่สุดนะฮะในกรณีที่คู่สมรสของเราแบบมีความก้าวร้าวแล้วอาจจะมีแนวโน้มที่รุนแรงเนี่ยผมคิดว่าการตีชิ่งหรือว่าการแยกทาง เนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
คือถ้าเราเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะครับเคยเคยเกริ่น
เคยหนีแล้วก็ถูกตามจนเจอ
เคยหนี
แต่เคยเกริ่นเนี่ยว่าถ้ามีผู้ชาย
บอกว่า อ่าเขาบอกเนี่ยตอนนี้มีคนรวยกว่ารักที่ฉันอยากจะแต่งงานกับฉันเขาบอกโอ้ยเธอไปไม่พ้นฉันหรอกนะ
พูดอย่างนี้ผู้ชายจะโกรธ
อืม
อ่าเขาโกรธครับเขาจะรู้สึกเสียหน้า
อือฮึ
ถ้าเกิดการแยกทางกับผู้ชายคนนั้นทำให้ผู้ชายรู้สึกเสียหน้าว่าเอออะไรนะเช่นหักหลังฉันไปมีคนใหม่
ไปได้คนอื่นที่ดีกว่าฉัน
อ่า โอ้โหผู้ชายยอมรับไม่ได้แล้วคนพวกนี้จะโกรธแล้วจะ แนวโน้มที่จะรุนแรงตามมาผมคิดว่าค่อยๆห่างออกห่างออกในขณะเดียวกันก็อาจจะให้เขามีทางออกอย่างอื่นที่ผู้ชายนะฮะ
ครับ
มีคนอื่นที่ดีกว่าและเหมาะสมกว่าเขาก็ได้
อืม
คล้ายๆว่าแทนที่จะเป็นเราทิ้งเขากลายเป็นเขาว่าทิ้งเรา
ถ้าเขาเจอคนอื่นที่ดีกว่าหรือว่าเหมาะกว่า
แล้วให้เขาทิ้งเราจริงๆใจจริงๆเราก็อยากให้เขาทิ้งนะใช่ไหมคะ
ครับหรือถ้าเราจะทิ้งเขาจะแยกมาเนี่ยต้องค่อยๆเรียกว่าแล้วค่อยๆรักษาระยะห่างระยะห่างออกเช่นอยู่ด้วยกันน้อยลงนะ
อือฮึ อืม
ไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดบ่อยครั้งมากขึ้นแล้วเป็นแบบค่อยๆแบบถนอมน้ำใจอย่าทำให้เขารู้สึกที่จะเกิดอาการแบบหุนหันพลันแล่นแล้วก็ปฏิกิริยาตอบสนองจะรุนแรง
อืม ครับ
รายนี้ผมคิดว่ารายนี้ คุยกันทางจดหมายอาจจะลำบากน่าจะได้รับการปรึกษาแล้วก็ค่อยๆมีการ
ค่ะ
follow up ติดตามการรักษา
ครับ
ค่ะ
รายนี้น่าจะได้รับการบำบัดจากผู้รับให้การปรึกษาท่านใดท่านหนึ่งเป็นระยะระยะ
ครับ อ่า
อืม
นะครับ